สวัสดีครับมาพบกับสบายสบายสไตล์ครู Lampard อยู่นะครับวันนี้นะครับครู Lampard จะมาสอนทักษะหรือว่า basic ครับ การการ์ดมวยการเตะนะครับแต่ครู Lampard ไม่ได้เตะเองนะครับครู Lampard จะให้ลูกสาวครับ ลูกสาวคนเล็กชื่อน้องจูนนี่น้องจูนค่ะสวัสดีนะคะนี่ค่ะน้องจูนจะมาโชว์ทักษะ basic ในการเตะนะครับว่าการเตะ ให้เร็วและหนักและการจัดระเบียบมือเนี่ยทำไงครับไล่ตั้งแต่การการ์ดมวยการกำหมัดนะครับถ้าใครยังไม่ดูหรือว่า ยังไม่ เห็นที่คลิปครู Lampard สร้างมาแต่ก่อนนะสามารถย้อนหลังไปดูได้ใน YouTube Lampard Sorjor PeiykXuthai ได้นะครับผมแล้วที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งในการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะครับและวันนี้เราก็มาดูน้องจูนเลยนะครับตั้งแต่การการ์ดมวยนะครับดูครับการการ์ดมวยการการ์ดมวยคือเราต้องยืนตัวตรงครับถูกต้องขั้นตอนที่สองเราจะก้าวขาที่ถนัดออกไปในระยะหัวไหล่นะหัวไหล่เราครับ ขั้นตอนที่สามเราก้าวขาที่ถนัดนะครับออกไปด้านหลังในระยะหัวไหล่เหมือนกันครับแล้วก็ขั้นตอนที่สี่เราจะยกมือที่ถนัดมาในระดับหัวคิ้วนะครับนี่คือหัวคิ้วซ้ายขวาจัดระเบียบให้สวยหลังจากนั้นเราก็จะจัดระเบียบมือครับเริ่มตั้งแต่แขนซ้ายลงมามือนี้จะผ่านหน้า แล้วก็บิดครับแล้วก็บิดไปเท้าหัวไหล่สะโพกบิดครับหักครับปั๊บ ปั๊บ เราสามารถอยู่ที่บ้านเราสามารถเรียนรู้หรือว่าฝึกหัดทักษะ basic นะครับในการเบี่ยงอ่าเบี่ยงหัดเล่นทำให้คล่องแคล่วหลังจากนั้นเราสามารถมาฝึกกับอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นกระสอบหรือว่า เป้าหรืออยากฝึกภาคปฏิบัติสามารถเตะ คนรอบข้างได้ครับ <laughs> พูดเล่นนะครับคำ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 ครับอ่ามาดูครับดูน้องจูนเตะว่าจะเตะได้ขนาดไหนได้หนักขนาดไหนมาดูนะครับขั้นตอนหนึ่งยืนครับดีมากยืนตัวตรงยืนตัวตรงก่อนการมวยดีมากขั้นตอนที่สองก้าวขาที่ถนัดขั้นตอนที่สามก้าวขาด้านหลังขั้นตอนที่สี่การมวยในระดับหัวคิ้วเอาละเรามาดูว่าน้องจูนจะเตะได้เร็วและหนักขนาดไหนเอาสักสิบห้าทีกว่าครับ แล้วเรามาดูกันไปเลยมาไปเริ่มไปหนึ่งสองสองสามสสี่ห้าหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าหกสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าโอ้โหเป็นยังไงครับโอ้โห เตะได้เร็วและหนักมากครับผมถ้าคนที่ไม่เคยโดนแข้งนะครับสามารถโดนซี่โครงครับเออจูบได้ครับโดนก้านคอครับเออคอหักครับ นี่แหละศิลปะแม่ไม้แม่ไม้มวยไทยประจำชาติไทยครับเป็นไม่ว่าจะเป็นหมัดเท้ากับเข่าศอกครับอันตรายมากๆครับเราสามารถเรียนรู้ได้ครับผม โอเค วันนี้น้องจูนและก็ครู Lampard ก็จะมาพบกับ สบายสบายสไตล์ครู Lampard ในคลิปต่อไปที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดหัวใจและกดกระดิ่งให้ครู Lampard ด้วยนะครับแล้วเราจะมาพบกันในคลิปใหม่นะครับบ๊ายบาย ครับ